กาสิเจ็บ
สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดทุกคนทุกคนเด้อสมองสบอน
แก่ก็ดี
ที่เข้ามารับชมส่องสาวโมลา
มันก็ตายยังคือก็หลดมา
มันและกาสิเจ็บมันเป็น
พากันนั่งถามหมอพี่น้องเอ้ย
นั่นมันแหละ
นี่
อืมถามหมอ
โอ้มามันก็ตื่นเดี๋ยวมันบุยทางไป
อาการ
ขึ้นอีกเลย
อืม
ตีตีตีคิวแน่
พากันนั่งถามหมอ โอ้
เลย
คนร้ายขนาดพี่น้อง นี่ก็น้องไผ่
ดู
น้องไผ่ของสาวพอนี่น้องทราย น้องทรายสาวพอพอดีมาพอกัน
เขาจะตีนผู้
ก็
สังเกตคนนั่งรอ
โรคจะ
รอหมอพี่น้องเอ้ย
พูดอย่างนี้มือเลย
รอหมอ ตอนนี้ก็
โตไปได้ป่ะ
ประมาณสิบเอ็ดโมงกว่า
โตคนได้ป่ะเดี๋ยวมุ้ยผมไป
ตอนเที่ยง
โต ผมได้จะ
หมอมา
ผมแน่ พัดเหลือนี่
เมื่อบ้านหรือเมื่อผู้เดียว หรือโทรเขามาเอา
กูเลี้ยวแรงไม่ชื่อน้ำมันอีกช่องแชนหนึ่งมาออกมาน้ำมัน
เออยังเจ็บอยู่ยังไปอยู่
แกเอาน้ำมันช่องแชนหนึ่ง น้ำมันละจักอีกสามสิบพันแกนสิรถเมื่อ
นั่งถามหมอ หมอยังบ่มาพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าไม่เฒ่ากันแล้วก็นั่งถามหมอ
มืองงไปแล้วขับตีขับขา
ยัง
จับมือเดียวเมื่อ
ยังเขาเห็นอีก
ก็นั่งสร้อนถามหมอ <laughs> สภาพพี่น้องอากาศก็
ยังอยากเขาเห็น ยังอายเขาอยู่
ทั้งเย็นทั้งร้อน
หน้าที่จะต้องบอกเขา
จังหน่อยร้อนจังหน่อยเย็น
ถ้าลมลมกูเจ็บไปส่งแน่เลยนะ
บอกเขาจะเมื่อตรงเยอะเลย
มาหอดแต่เฮิงเลยพี่น้องเอ้ย
เขาก็มาหมอเลย
มีแต่เฮาถาทานหมอของเพิ่น
ลูกกับพ่อมาเลย ดู
แต่ว่า
พามา
ถาอยู่ในก็ได้แต่ว่าเฮาก็อยากถานั่งถาอยู่นอก
พาไปหาสมันอยู่ สมันตัวนี้ แล้วแกแล้วว่าเยอะแลนคุณบอกอีกได้ขับ
โอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมาเบิ่งอาการเนาะพี่น้อง
เรือ รถเป็นวิน รถล่มนี่เรือเลือดมันยังบนนั้นอันนั้น เรือมันตื่นเขา
วิ่งเล่น
เป็นวินโอ้ยลงตุ้มเต้าเนี่ยไปเลยบาดนี่เลยไปเฮ็ด
เพิ่นมาแล้วบ่
โอ้โลดยุดโลดเลือดมันยังอันนั้นอยู่กันก้าวว่าให้ยุด นี่แหละ บักบ่ต้องให้ปีนั้นเด้ รถจักรกับรถจักรต่ำกัน มาเพิ่นก็เซยเลยเพิ่นบ่ได้
พากันนั่ง
ว่าสิเป็นอิหยัง ยาก็บ่ซักแล้วก็
มีรถ คนมาหาหมอพี่น้องเอ้ย
บ่บอกเมียอีกนะ มัน ต่ำบ่ได้แฮงได้คือเพิ่นว่ารถจักรกับรถจักรหมอ
ตลาดเกงกอก
ตามันยังบ่มีตา
ติดกับตลาดเกงกอกพี่น้อง
หมอกินเหล้านี่ก็บ่ตายหมอบ่กินเหล้านี่ก็ ตื่นมื้อเช้าออกมาก็ว่า แม่นนะเฮ้ย เพื่อนเมียก็บอก ไปสวรรค์นี่ว่าบ่เว้าแล้ว
คลินิกมาคลินิก
ข้ามาได้ขี่รถ
คลินิกใหญ่
ตู้
คลินิกน้อยพี่น้องคลินิกใหญ่เติบ
ส่วนคนที่มาเพื่อนเขาเที่ยวเรียบร้อย
ไปกับมาแต่ในนี้
เรื่องรถจักรเนาะ เรื่องซักยาล่างว่าบ่เป็นหยังนั่นแหละ
บ่แพงปานใดพี่น้อง
ที่ว่ามันสิเจ็บอยู่แล้ว
ติดกับตลาดเกงกอก
เรื่องมันอยู่เด้
มาเลยจ้ามา
อ้างเขาสิเมื่อแหละ บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเขาเจ้าบ่ได้ถ่ายในหมอของหมอนะเพราะว่า
แม่น
มันเป็นกฎระเบียบของเขาเจ้าเขาก็บ่ได้ถ่ายเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยหลายๆ เฮาก็ สิเมื่อ
คือเมื่อผัวพี่น้อง
เมื่อก็บ่ทันได้ฮอดเฮือนเฮาจะไปได้กินข้าวเยือน แคม
แค่ป่า
ป่าพุ่นแหละ โอ้ข้างหน้า กลางจ้องให้กันอีกได้ผู้ ข้างหลัง นางมิ้วก็ไข้แน่แล้วแหละพี่น้องเอ้ย
แม่น
พอเจ้ยนะบ่แม่นนิวพี่น้อง กระเพาะปัสสาวะอักเสบประสาน นางมิ้วกับเม็ดเลือดขาวเพิ่นก็ลดน้อยลงก็ไข้แน่ เพิ่นก็ดิ
สู้สู้
สู้สู้ว่าซั่น <laughs> สู้สู้ว่าซั่น นางมิ้วมาในนี่นางมิ้วเบิดหลายกว่าหมู่ หนึ่งแสนเท่าไหร่
<laughs> หนึ่งแสนเจ็ดสิบ
ป้าพี่น้อง
<laughs> บอยพี่น้อง
นี่แหละตอนตอนทำมากันคลินิกอันนี้เขาจะสั่งใหม่
อืม ผัวไปขายตลาดช่องมือสามมือพี่น้อง
อืม
เพื่อจะได้เงินแสนเจ็ดสิบ
หนึ่งแสนเจ็ดสิบพันพี่น้องเอ๋ย นางมิวหะนะ ของสาวไลนะ คนละแสนสิบกับพอเจอกับสาวไล ของสาวไลนั้นเป็นนั่น ปีมดลูกอักเสบโอ้ยมีแต่อักเสบพี่น้องเอ้ย จักทิศเป็นได้แต่ว่าอักเสบเลย ตอนแรกพอเจอเพราะว่าจอนเจ็บแห้งๆเพราะว่า หนิว มันมาเอ็กโก้เพิ่งเพราะว่าบ่แม่นหนิว กระเพาะปัสสาวะอักเสบเพราะว่า
หมอก็บ่คือกัน
เออหมอบอกคือกันคนละหมอได้พี่น้องคนละคลินิก เฮาก็ถามหมอแววผู้แลเนี่ยอันนั้นกว่าเนาะ เพิ่นชัดเจนกว่า
หมอก็เว้าม่วนม่วน
อืม หมอว่าม่วนๆเบิ่งแหน่เจมิวบอกว่า
<laughs>
น้องมิวว่าหมอนะว่าม่วนแท้ๆอ้อยม่วนแล้วเขาเจ้าจะเอาเงินเฮา
เพิ่นได้เงินเพิ่นละเว้าม่วน
เออ
<laughs>
ม่วนเป็นตาอยากมาอีกก็
อืม อืม
บ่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 อยากมาอีกได้
อืม บ่ได้อยากมาอีกได้พี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่อยากเฮ็ดหน้าอีกบ่อยากมาอีก
แม่น
เสียเงิน คนละบ่มีรถนะ ว้าเขาเจ้า อ่านะ เฮ้ยเขาเจ้าคือกากใส่
เอารถเบาก็ยัง
คือบ่ลงหลุม ถอยเด้อ ถอยเด้อ คักเนาะเขาเจ้าเฮ็ด อืม อธิว่าเขาเจ้าไต่ครัวเด้ ไต่ครัวพี่น้อง ว้าวว้าว เบิ่งแนวตรวจของเจมิวกับพี่น้องเอ้ย ของสบาย โอ้ยลายแท้ๆพี่น้องพู อืม โอ้ยพี่น้อง
สามเถื่อตัว
พี่ลึก สามสี่เสือตรวจ เขาว่าเป็นอะไรเขาก็ ว่าปกติเด้อเนาะ
แม่น
ก็คือว่าหลายคนออกลูกใหม่พี่น้อง สุขภาพก็อาจสิมันยังบ่แข็งแรงปานใด
แม่น
ได้ถามอยู่ว่าว่าลูกกินนมได้หรือบ่ กินยานะ
บ่ได้ถามเลยพี่น้องเอ้ยมัวน้ำเสียเงินโหลดจกออกจกเข้าเท่ากัน
ตก ตกใจแฮงพี่น้อง
<laughs>
ได้เสียเงิน ถามหน่อยเด้ ถามว่า อันกินยาอันนี้มีผลกระทบกับเด็กน้อยบ่ลูกได้กินนมได้บ่เขาว่าเขาว่ายานี่บ่มีปัญหาเขาว่ากินได้เขาว่า
อ๋อ
เป็นอะไรเขา เขาว่าก็ปกติแบบว่า คนหาก็เกิดลูกใหม่หั้นนะหาก็ได้สองอาทิตย์
แม่น แม่น
สองอาทิตย์เด้ที่ได้มานี่
แม่น
ว่าท่านได้ฮอดเดือนซ้ำพี่น้องนางมิวนะ
แม่น
หาก็ได้สองอาทิตย์ เขาเจ้าก็ว่า เป็นปกติเขาเจ้าว่า เม็ดเลือดขาวก็ลดหน่อยลง ก็ถือว่าไข้เติบ
แม่น
ยังหิวข้าวอยู่
หิวข้าวอีกแล้วพี่น้อง
งาน กินเพิ่มไปถ้วยหนึ่งไปกวดมาเดี๋ยวนี้หิวข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
สิว่าได้ได้จ้ะ
ไปสิเลี้ยงไหวบ่ไปสิเลี้ยงไหวอยู่บ่
บอต้าเด้อบอต้าแลตลาด
<laughs> เดี๋ยวจะกินเดี๋ยวจะกิน
เดี๋ยวจะกินนะจ๊ะ หมอตาคือสิมาแหละแหละแต่ตลาด
แม่น
เขาเจ้าว่ากินยากินยาอันนี้ก็กิน กินข้าวได้อยู่ เอ้ยกินอันลูกกินนมได้อยู่บอกไปแหละพี่น้องเอ้ย
ลูกตาล
บอกตาม อ่าน
เรียนรู้ตาล
ผม ผมมีแห่งอันเดียวเห็นหมักตาลผู้
อืม <laughs>
อะไรคนมัน
แต่ว่ากินอันลูกนะกินนมได้อยู่ กินได้ปกติ บ่มีบ่มีผลกระทบกับอันเด็กน้อยว่าจ้ะ มากินโลด ยาเขาก็สิให้ยาแก้อักเสบนั่นแหละเนาะ
แม่ แม่
ยาแก้อักเสบแน่ยาอันนั้นแน่
ยาแห้ง
อืมยาแห้ง
ยาแห้งบ่แม่นยาแห้งก็ยาแก้ปวดปะ
อืม
ของเฮาน่ะ
อืม
เมื่อทางบ้านอาสารบอก
จักมาทางใดมีมีหม่องอัน หม่องหยังเอายานางก็เอา พอตาอ้อนน่ะไปซื้อไปซื้อเอาไปแซนไปซื้ออัน ซื้อเอ็มร้อยเขาบ่มีเงินทอนเขาไปตลาด เขาไปตลาด ซื้ออันจามเอ็นห้าพันกีบเขาบ่มีเงินทอนอีก
<laughs>
จำเป็นเอาสิบพันสิบพันผันมีเงินทอนพี่น้องเอ้ย โอ้ย พอพอเฒ่าอ่อน อืม โอเคพี่น้องเมื่อเลย จักสิไปทางใด
จะสิพากันไปกินข้าวอยู่ไสพี่น้อง
ฮะ
รถก็เต้นแท้ๆเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยเต้นปั้นอันมาแล่นเลย
<laughs>
<laughs> เต้นปั้นมาแล่นนั่นบ่แม่นรถเต้นได้เด้อนะ หนทางเต้นหนทางพาเต้น
แม่น
หนทางกะ มันเป็นคลื่นพี่น้อง รถเฮาก็บ่แม่นรถใหม่ โอ้ยคันแม่นมีรถวิโก้เดี๋ยวเนาะ
แม่น
สับสิม่วนว่าซะอิ๊
<laughs>
ว เนาะเนาะเนาะพี่น้อง
เอาได้เลยวีโก้พาพี่น้องไปเบิ่งอยู่พุ่นแหล้
อืม โอ้ย
ว ไปเบิ่งอยู่ใต้พุ่นแหละ
พานางมิวนางมิวไปเที่ยวแล้วแหละ โอเคพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อพี่น้องขอขอบมกขอบใจป้าลุงทุกท่านที่ส่งกำลังใจมาให้ อยู่ดีมีแฮงเบิดทุกผู้ทุกคนสบายดี
สบายดี